อายุโทปละโตตีโด วันนะโตปฏิภาณโต สุกัสสะตาตาเมตาวีสุกังโตอธิกาจติ อายุงสัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต อีกายุยัสสวาโหติยัตตะยัตตุปปาจติติ กาเลตตันติสปัญญาวตัญญูวีตมัจจรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาหุติทักขินา เยตัสสะอนุโมทันติวยาวัจจังกโรนติวา นะเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญะสัพปาคิโน ตัสสัมมาตเตอปติวานาจิโตยัตตะทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิตาโหนติปานินันติ ผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลังให้วรรณะให้ปฏิภาณ ผู้มีปัญญาให้ความสุขย่อมได้ประสบสุข บุคคลผู้ให้อายุให้พละวรรณะสุขะและปฏิภาณ ไปเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มียศในที่นั้นๆดังนี้ ผู้มีปัญญารอบรู้และปราศจากความตระหนี่ ย่อมถวายทานตามกาลสมัยในพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ประพฤติตนคงที่ เมื่อมีจิตเลื่อมใสศรัทธาแล้วทักขิณาย่อมมีผลอันไพบูลย์ ชนทั้งหลายเหล่าใดร่วมอนุโมทนาหรือช่วยกระทำการขวนขวายในทานนี้ ทักขิณาทานนั้นไม่ได้พร่องไปด้วยเหตุแห่งอนุโมทนานั้นเลย แม้ชนผู้ร่วมอนุโมทนาก็มีส่วนแห่งบุญด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลไม่มีจิตท้อถอยในทาน ทานนั้นย่อมมีผลมาก บุญที่ทำแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลายในกาลข้างหน้าได้เลย